ทั้งหมดนี้ มันบอกถึงความตั้งใจ ว่าเขาเนี่ย ตั้งใจที่จะบริหารราชการแผ่นดินเพื่อความผาสุกของพี่น้องหรือไม่ และถ้าหากว่าให้ยิ่งลักษณ์เป็นนายกต่อไป เศรษฐกิจจะต้องตกต่ำอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไร บัดนี้เขาเป็นผู้ทำหน้าที่นายก ที่เมื่อคืนนี้กำนันบอกว่า มันเป็นโจรห้าร้อยแล้วใช่ไหมครับ อำนาจในของรัฐบาลในการบริหาร การใช้จ่ายเงินงบประมาณ ก็จำกัดมากๆการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยนโยบายการคลัง เพื่อที่จะเอาเงินออกมากระตุ้นเศรษฐกิจก็ทำไม่ได้ เพราะเป็นรัฐบาลหรือเป็นโจรห้าร้อยที่ไม่มีอำนาจในการทำอะไรอีกต่อไป นักลงทุนต่างชาติ และนักลงทุนไทย เขาก็หนีไปลงทุนในบ้านอื่นเมืองอื่นกันหมด งบประมาณรายจ่าย ของปีใหม่ ปกติถึงเดือนนี้จะต้องเริ่ม ที่จะวางแผนที่จะออกพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายปีห้าแปด บัดนี้ก็ยังไม่ได้ทำ ตกลงบ้านเมืองก็ย่ำอยู่กับที่ จะใช้เงินงบประมาณก็ต้องใช้เหมือนปีที่แล้ว ตกลงมันก็จะมีปัญหาไปไม่มีที่สิ้นสุด คนว่างงานก็จะเพิ่มมากขึ้น ราคาข้าวก็จะตกต่ำลง เพราะว่าอะไร เพราะข้าวเมื่อสองปีที่แล้วดันไม่ขาย เก็บไว้เอามาขายสะสมกันในปีใหม่นี้ ปริมาณข้าวมันก็ออกมามาก ต่างประเทศเขาก็รู้ ว่าเรามีข้าวมากมายมหามหาศาล ราคาต่างประเทศมันก็ต้องลง ราคาที่เราขายก็ต้องลง ตอนนี้ชาวนาเลยขายได้เกวียนหนึ่งหรือตันหนึ่งเพียงแค่ห้าหกพันบาทเท่านั้นใช่ไหมครับพี่น้อง
ตกลงที่พวกเรามาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้เนี่ย มันไม่ได้เป็นสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำอย่างที่พวกมันอ้างกันเลยใช่ไหมครับพี่น้อง ที่เศรษฐกิจมันตกต่ำเนี่ย ก็เพราะนโยบายการบริหารประเทศที่ไร้สมอง ก็เพราะนโยบายการบริหารประเทศที่มีแต่โกหกไปวันๆ ที่เรียกว่าโกหกสีขาว จนทุกวันนี้ไม่รู้โกหกกี่เรื่องแล้ว ที่สำคัญ วันนี้เรื่องใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่ง ที่เป็นข่าว นางสาวดอกไม้ ไปโชว์ขาเป๋ ที่ปปช.ตอนลงจากรถเธอยังกระเพกกระเพกอยู่ เดินสักพักขอรถเข็นดีกว่าดูน่าสงสารดี ยังงงๆว่าทำไมรถเข็นมันไม่มาตั้งแต่ทีแรกที่รถจอด ต้องทำให้ให้นักข่าวให้กล้องมาให้ครบก่อนหรือไงถึงค่อยนั่งรถเข็น เรามาดูประเด็นนี้กันครับอาจารย์เรื่องทุจริตจำนำข้าว นโยบายนี้ดูเหมือนเป็นนโยบายที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทุจริต ตั้งแต่ที่รัฐบาลนี้เริ่มที่จะเข้ามา เป็นรัฐบาลอาจารย์อธิบายให้พวกเราฟังได้ไหมครับ
พี่น้องครับผมเนี่ย เป็นคนที่ศึกษาและติดตามเรื่องข้าวมาหลายสิบปี ทันทีที่ผมเห็นนโยบายของทักษิณ ที่บอกทักษิณคิดเพื่อไทยทำ ผมรู้ทันทีว่าเรื่องข้าว ของเมืองไทยจะต้องเจ๊งอย่างแน่นอน เพราะ รัฐบาลไปซื้อข้าวในราคาที่แพงกว่าตลาดทั่วไป เวลาซื้อก็ต้องมีทุจริตแน่นอน เวลาขาย ก็ไปขายต่ำกว่าราคาตลาดทั่วไป ตอนนั้นก็จะมีพรรคพวกแอบมาขายแอบมาซื้อข้าวของรัฐ แต่เขาก็มีลูกเล่นอีก แทนที่จะขายออกไป ไปอ้างว่าเป็นการขายรัฐบาลระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลต่างประเทศ จะได้ไม่ต้องมีการประมูลขาย เพราะว่าทรัพย์สมบัติของแผ่นดิน เวลาจะขายเนี่ยมันต้องมีการประมูลใครให้ราคาสูงสุดก็ ขายให้กับคนนั้น แต่ไปอ้างว่าเป็นการขาย จี ทู จี ระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลต่างประเทศ ก็เลยขายในราคาต่ำให้กับพรรคพวก แล้วก็เป็นการขายระหว่างประเทศที่พิสดาร ปกติเขาจะขายกันราคาณท่าเรือกรุงเทพ แต่นี่บอกว่าขายณโกดัง ไม่ว่าจะเป็นโกดังที่นครสวรรค์ลพบุรีหรือที่ไหนก็ตาม ก็ให้พรรคพวกมันเนี่ยมาซื้อ แล้วก็ข้าวเนี่ยไม่ได้ส่งออกขายถูกๆไอ้คนมาซื้อมันก็ไปขายในประเทศกินกำไรส่วนต่างไปเฉยๆ เรื่องนี้ปปช.เขาก็ติดตามอยู่นาน ยิ่งกว่านั้น รัฐบาลนี้ทำตลาดข้าวพังพินาศอย่างที่ผมพูดมาแต่ต้นปปช.เนี่ย เขาได้รับการร้องเรียนให้ตรวจสอบตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มีคนร้องให้ตรวจสอบทุจริตปปช.ได้มีการสอบสวนมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้ว พอมาถึงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก พวกเรายังเร่งปปช.เลย ว่าปปช.ทำไมช้าปปช.เนี่ยเขาละเอียด เขาดูว่าไอ้ที่มึงบอกว่าขายระหว่างรัฐบาลไทยกับรัฐบาลต่างประเทศเนี่ย ไหนดูที่หลักฐานทางการเงินว่ามันมายังไง มันเป็นเช็คในประเทศหรือมันเป็น แอล ซี ที่มาจากต่างประเทศ มันมาจากใครแกะร่องรอยทางการเงิน จนกระทั่งเขามั่นใจ ว่าทุจริตแน่นอน เขาเคยส่งหนังสือไปเตือน สตง.ก็ส่งหนังสือไปเตือน ว่าเรื่องนี้ถ้าทำอย่างนี้ประเทศชาติจะเสียหาย แต่เขาก็ไม่ยอม ในที่สุดก็เดินหน้าปีห้าห้า ห้าหกแล้วก็ห้าเจ็ด เมื่อเดินหน้าไปอย่างนี้ปปช.พอเห็นมูลความผิด ก็เลยตั้งข้อกล่าวหากับบุญทรง แล้วในที่สุด ก็ตั้งข้อกล่าวหากับยิ่งลักษณ์ เมื่อเร็วๆนี้ ยิ่งลักษณ์ก็นำเรื่องนี้มาบิดตะกรุด หาว่า มาตั้งข้อกล่าวหาแล้วให้ไปชี้แจงอย่างรวดเร็ว ซึ่งความจริงแล้วเขาสอบมานานแล้ว ซึ่งถ้ายิ่งลักษณ์ จะไปให้การหรือไม่ให้การจะแก้ข้อกล่าวหาหรือไม่ก็เป็นเรื่องของเธอ แต่วันนี้เธอก็ไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ มันมีข้อกล่าวหาอยู่สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่ง คนเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นประธานกรรมการนโยบายข้าว เป็นคนที่ละเว้นไม่ปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ เธอจะอ้างว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องนโยบาย ฉันกำหนดนโยบายพอปฏิบัติมันโกงกัน มันก็เป็นเรื่องคนอื่นมันไม่เกี่ยวกับตัวเขา พี่น้องครับ สถานบันเทิง ในประเทศไทย เจ้าของสถานบันเทิงเมื่อเปิดสถานบันเทิง แล้วมีคนเอายาเสพติดมาขายในสถานบันเทิง เจ้าของสถานบันเทิงยังต้องรับผิดชอบ จะอ้างว่าเราทำธุรกิจเปิดสถานบันเทิงเฉยๆไม่รับรู้ว่าใครมาเอายาเสพติดมาขาย กฎหมายบอกเลยว่าเจ้าของสถานบันเทิง จะต้องรับผิดชอบ เพราะอะไร เพราะกฎหมายต้องการให้ สังคมต้องช่วยกันดูแล เจ้าของสถานบันเทิงต้องตรวจตราตรวจสอบไม่ให้มีการเสพยาเสพติดในสถานบันเทิง แม้เจ้าของจะอ้างว่าตัวเองไม่ได้ขายไม่รู้เรื่อง อ้างไม่ได้ ศาลเอาผิดมาเยอะแล้ว เช่นเดียวกัน ยิ่งลักษณ์นั่งหัวโต๊ะเป็นประธานกรรมการนโยบายข้าว มีคนทุจริตกันทั้งบ้านทั้งเมืองประเทศชาติสูญเสียเงินสี่ห้าแสนล้าน ตลาดข้าวเจ๊งพินาศหมดอย่างนี้ยิ่งลักษณ์หนีไม่พ้นใช่ไหมครับ
พี่น้องฟังอาจารย์เจิมศักดิ์แล้วชัดเจนไหมครับว่าโครงการจำนำข้าวมันโกงกันทุกขั้นตอนโกงกันทั้งตอนซื้อโกงกันทั้งตอนขายโกงกันจนไม่มีเงินจะไปให้ชาวนาอยู่แล้ว คนเตือนกันเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นสตงปปชก็เคยเตือนไปแล้ว นักวิชาการหลายคนก็เตือนอาจารย์เจิมศักดิ์ปิ่นทองเองก็เคยเตือน อาจารย์นิพนธ์พัวพังพัวพงศกรอาจารย์อมานสยามวาลาอดีตรัฐมนตรีกระทรวงการคลังของเขาคุณธีรชัยเองก็เคยเตือน แม้แต่องค์กรระหว่างประเทศนักวิชาการจากธนาคารโลกก็เคยเตือน แต่เธอก็ไม่ฟัง เธอคงนึกว่าเพราะเธอมาจากการเลือกตั้งเธอทำมันได้ทุกอย่าง ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น มาดูกันว่าการโกงข้าวอาจารย์ครับ ประเทศไทยเราเสียอะไรจากโครงการจำนำข้าวบ้างครับ
อย่างที่บอกนอกจากว่าเสียเงินเสียทองเสียงบประมาณไปสี่แสนกว่าล้าน
อันนี้ยัง
เสียตลาดข้าว เสียคุณภาพข้าว ผู้ส่งออกของไทยหมดกำลังใจที่จะส่งออกหันไปส่งออกหรือไปค้าข้าวประเทศอื่นดีกว่าที่เขาเนี่ยมีลูกค้าอยู่แล้ว เขาก็ไปหาข้าวประเทศอื่นส่งออกดีกว่าเพราะรัฐบาลนี้เล่นขายข้าวแต่พรรคพวกตัวเอง ตกลงเราก็เจ๊งแล้วเราก็เจ๊ง แล้วคุณวิทยเยนรู้ไหม ยิ่งลักษณ์จะอ้างได้อย่างไรว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง ผมเดาได้เลยว่าวันนี้ไปบอกปปชจะบอกว่าตัวเองไม่รู้เรื่อง พี่น้องรู้ไหม ตอนที่ผมร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย มีมาตราสองสามเจ็ดวรรคสอง ที่บอกว่าถ้าสสในพรรคใดก็ตาม ไปทุจริตการเลือกตั้ง กรรมการบริหารพรรค รู้แต่ไม่แก้ไข ให้ถือว่าพรรคนั้นทั้งพรรค มีเจตนาจะทุจริตเพื่อให้ได้อำนาจมาโดยไม่ชอบ มีโทษถึงยุบพรรค ทั้งหมดนี้ก็เพื่อให้ กรรมการบริหารพรรค จะต้องดูแล นโยบายดูแลการกระทำ ของผู้สมัครสส สังคมต้องวางระบบให้ช่วยกันดูแล ไม่ใช่โยนกอง เพราะฉะนั้นถ้าเทียบเคียงอย่างนี้สถานบันเทิงก็ดีพรรคการเมืองก็ดี เรื่องข้าวก็ดี ยิ่งลักษณ์ไม่พ้นผิดอย่างแน่นอนผมมั่นใจพี่น้อง
แต่พอเธอไม่พ้นผิด เธอก็จะแถไปข้างๆคูๆว่า ดิฉันมาจากการเลือกตั้งค่ะ แล้วก็จะมาโทษองค์กรอิสระเหมือนที่เคยโทษกันมาทำเป็นขบวนการตั้งแต่กลุ่มคนเสื้อแดงมาปิดล้อมองค์กรอิสระมาปิดล้อมปปช
แต่ก่อนก่อนที่จะ
สุดท้าย
ไปโทษองค์กรอิสระ คุณรู้ไหมว่าเขาโทษ กันเองเรียบร้อยแล้ว
ขอโทษใครครับอาจารย์
สื่อมวลชนนักข่าวไปถามยิ่งลักษณ์เรื่องข้าว ว่าตกลงขาดทุนเท่าไหร่ตกลงมันเสียหายไหม ยิ่งลักษณ์โยนกองไปให้รัฐมนตรีพาณิชย์ แล้วรัฐมนตรีพาณิชย์ก็ใบ้แดกเลยรวมทั้งไอ้เต้นด้วยพี่น้องอยากดูคลิปอีกทีหนึ่งไหม อ้าวถ้าอยากดูก็ไปดูกัน
อันนี้ยังขออนุญาตให้ทางกขจเขาประชุมก่อนนะคะ ก็ไม่ตามตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วเขาต้องเข้าคณะกรรมการข้าวแห่งชาติก่อนนะคะ แล้วถึงจะถึงจะออกมาได้อะค่ะ ก็คงยังไม่สามารถที่จะตอบได้ตอนนี้ แต่เราเนี่ยค่ะขออนุญาตนะคะค่ะ เพราะว่าเราต้องให้คณะกรรมการก่อนนะคะ
ในสต็อกตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่และเริ่มระบายได้แล้วยังครับ
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบค่ะ ก็คงต้องให้ทางกระทรวงพาณิชย์ชี้แจงนะคะ